คนบอกว่าเฮ้ย ไม่
ทดสอบทดสอบ ทดสอบไลฟ์ค่ะ
อาจจะมาบ่อยนะคะ
<laughs> อาจจะมาบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทดสอบไลฟ์
เพราะว่าทดสอบให้
<laughs> ทดสอบไลฟ์ ทดสอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ
TikTok ก็บ่ขึ้นให้เรา
กับโปรโมชั่นนะคะ มันเพิ่งขึ้น ต้องรอก่อน
สาขาอื่นไม่ต้องมาหักกับเฮียดอกเพราะว่าขนาดบ่หัก ขนาดไม่หักก็ไม่มีกำไรแล้วบางสาขาน่ะ เดี๋ยวไปหักมันก็ติดลบหมดอ่ะ
มายัง
เฟซขึ้นแล้ว
เฟซขึ้นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราอยู่ที่สาขา101นะคะ มาจัดโปรโมชั่น100,000นะคะ
เป็นเสีย
ข้างคุณก็ไปทำมาได้นะครับทำเป็นแนวตั้งเนาะ
มึง TikTok เอ้า <laughs> บอกผู้ใดมึง TikTok เนาะมาที่นี่เนาะ
เยอะกว่าแนวนอน
บ่ขึ้น TikTok วะ
ค่ะ TikTok ขึ้นบ่
เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนครับ
ท่านได้ขึ้นบ่
คุณนิด
ท่านขึ้นเลยบ่
อืม
อ๋อคุณชอบแนวนอนเนาะคุณไม่ชอบแนวตั้งเนาะ
TikTok ไม่ขึ้นพี่
ครูเพิ่งสอนไป
YouTube ขึ้นอยู่บ่
YouTube มีก็คือเราถ้าเราไลฟ์อย่างเงี้ยมันจะบันทึกลง YouTube ทันทีเลย
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องไปทำอีก
แต่ว่า TikTok มันไม่ขึ้นใช่ไหม
อืม TikTok บ่ขึ้นว่ามิว
อืม
มีไหมแนวนอนอ่ะเฮียก็
มันก็จะเป็นการบ้านใช่ไหม
นิดดูแล้วนะ
แต่ว่ามันก็ลงมันไม่ขึ้นในโลโก้
กินข้อความนะ
TikTok เนาะใช่ไหม
ลองโพสดูไม่เชื่อ
แม่นจ้ะ
ลองดูนะไม่เชื่อเฮีย
ที่ว่ามารวมกัน
ถ้าแนวถ้าใครมีแนวตั้งสองรูปนะเอามาเฮีย พร้อมติดเบอร์นะเฮีย
ตรงชื่อข้างบนน่ะนะ มันต้องใส่อีหยัง
ตั้งเนาะแต่แนวนอน
เริ่มยังเมืองลูกค้ามันก่อน
ซื้ออันนี้
ได้แค่รูปเดียว
NGC ค่ะบ่แม่น
เนาะ เดี๋ยวเอาไหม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 อีกแล้ว
มันไม่เป็นผลเลย
เอาไหมอีกแล้วเอาไหมอีกแล้ว
ตั้งสองรูป